จี พีเอสซี
จี พีเอส ซี
แทนเลย
อ่าก็มาที่ไฟฟ้านะครับ ก็ต้องบอกว่าแน่นอนไฟฟ้าเนี่ยโดยเฉพาะพวก GPSC บี กริม GPSC เนี่ย เอ่อเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าของเขาเนี่ยนะก็คือแก๊สธรรมชาติเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาน้ำมันลงแก๊สก็ลงโดยธรรมชาติเหมือนกันนะครับนั่นก็จะเป็นการเอื้อประโยชน์ในแง่ของต้นทุนในแง่ของการผลิตไฟฟ้าโดยภาพรวมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มองในแง่ของฝั่งของต้นทุนที่น่าจะได้ประโยชน์นะครับ เป็นหลักเลยนะครับ แล้วถ้าถ้าก๊าซลงแบบนี้นะครับ กำไรของ GPSC ก็น่าจะปรับตัวดีขึ้น จริงๆแล้ว GPSC เนี่ยงบไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยออกมาดีกว่าที่เราคาดแล้วเรามีการปรับประมาณการขึ้นไปด้วยนะครับในส่วนของกับประมาณการทั้งปีของปีนี้นะครับ บวกกับในส่วนของ กำลังผลิตใหม่ที่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อินเดียนะครับเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ ในที่อื่นๆที่มันเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้ รายได้หรือว่ากำไรของตัว GPSC ดีขึ้นโดยลำดับอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องค่าไฟที่หลายคนยังกังวลอยู่นะครับผมว่าก็วันนี้ก็ต้องบอกว่าค่าไฟเนี่ยมันถูกกำหนดไปทั้งปีไปแล้วนะ งวดสุดท้ายเนี่ยก็อยู่ประมาณสักไม่เกินสี่บาทนะครับ ซึ่งก็แต่ว่าก็
อืม
ก็ก็ผมว่ามัน factor in เข้าไปหมดแล้วนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าวันนี้ถ้าราคาแก๊สลงเนี่ย
อืม
แน่นอนว่ากำไรหรือ margin เขาก็ต้องดีขึ้น
ครับ
โดยโดยปกติซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็น่าจะช่วยในแง่ของผลประกอบการในระยะถัดไปได้
ครับ
นะครับ ส่วนเรื่องของภาพโดยรวมของกลุ่มไฟฟ้าอีกอันหนึ่งก็คือโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยจะมีต้นทุนที่เป็น เงิน เงินกู้เยอะนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าเวลาสร้างโรงไฟฟ้ามันใช้เงินเยอะแล้วก็กู้มาเป็นส่วนใหญ่ประมาณสามต่อหนึ่งเลยทีเดียวนั้นเงินกู้ส่วนที่มัน เยอะๆแบบเนี้ยด้วย เทรนดอกเบี้ยหรือว่า bond yield ที่มันลงเนี่ยมันก็จะไปเอื้อ
อืม ก็จะช่วยหนุน sentiment ได้
แง่ของ sentiment ในเรื่องของ ภาระดอกเบี้ยจ่ายที่มันจะลดลงในอนาคตรวมไปถึงในในส่วนของการทำ
ครับ
valuation เรื่องของ ดี ซี เอฟ นะเวลาทำ ดี ซี เอฟ เราก็จะมี discount rate ใช่ไหมฮะ discount rate ที่มันลดลงก็จะทำให้ valuation ของตัว GPSC เนี่ยสูงขึ้นบน
สูงขึ้น
ดี ซี เอฟนะครับ
ครับ โอเคก็ ราคาหุ้น ร่วง
ร่วงร่วงมากเกินไปหรอผมว่า
แรงนะ ร่วงร่วงแรงสุดในกลุ่มเลยมั้งเนี่ยพี่กดคือถ้าดูจากชาร์ตนะฮะ
อืม
จะเห็นว่า เป็นแท่งแดงๆยาวๆนะติดๆกันมา
แต่ยังไม่ทำโลเท่าเท่ากับ บีกริมนะ
เออใช่ยังไม่ทำ low เหมือนตัวอื่นคือถ้านับจาก high รอบล่าสุดประมาณโซนสามสิบ สามสิบสี่บาทสามสิบห้าบาท
ครับ
ร่วงมาเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมเยอะมาก
นะครับ เอ่อถ้าไปดูตัวอื่นเนี่ย บีกริมเนี่ยจะเห็นว่า เอ่อร่วงลงมาจริงๆก็อาจจะใกล้เคียงกันนะแต่ว่าถ้าดูจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่า เขาซึมมาก่อน แล้วก็ลงอีกนิดนึงแต่
อ่า
GPSC เนี่ยมันร่วงจากมันร่วงจากข้างบนลงมาเลยพี่ก่อน
ใช่
มันร่วงจากข้างบนลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดู indicator เนี่ยสัญญาณเนี่ย oversold กว่า
อืมอืม
นะครับแล้วก็อยู่ยังไม่หลุด low ยังไม่หลุดแนวรับอะเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่หลุดระดับยี่สิบหกบาทบวกลบเนี่ย มีลุ้นเด้งเมื่อวานนี้แท่งก็เป็นแท่งเขียว ยาวมีสัญญาณกลับตัวนะวันนี้ก็เลยหยิบมาเป็นหุ้นแนะนำเลยนะครับสำหรับ GPSC
อืมแล้วอีกอันหนึ่งก็คืองบ คิว สอง ผมก็ว่ายังดีต่อเนื่องจาก คิว หนึ่ง
อืม
นะครับ
ครับผม วันนี้เลือกหุ้นเด่นเป็น GPSC นะครับ